สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผมบรรยากาศตอนแลงๆครับสวัสดีครับพ่อใหญ่
เออหวัดดีหวัดดี
เออเฮ็ดหยังบัดนี้
สิลาบไก่นี่
ลาบไก่พี่น้องลาบไก่บ้านนะครับ มาเด้อมากินนำกันครับพี่น้องจักหน่อย โดนๆได้กินข้าวนำกันพุ่นสวัสดีครับคำสอน
สวัสดีครับ
FC ถามหาผมเราเฮ็ดกับข้าวพี่น้อง
ก็กำลังตีลาบไก่พี่น้อง
ลาบไก่ลาบไก่
เด็กมันแม่รักอยู่นะ
พี่น้อง นี่เรากินลาบไก่นะครับไก่บ้านนะครับ
บ้านย่ามเหมือนมันจ้ะ
มื้ออื่นก็สีเข่าพี่น้อง มื้ออื่นถ้าเบิ่งสีเข่าเด้อนะครับ มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน อยู่บ้านอยู่ทงอยู่ทาอยู่หน้า อากาศเย็นสบายนะครับ อากาศเริ่มหนาวแล้ว ทอง ทองเอ้ย ทอง จะเปิดร้านอาหารให้สองคนเฮ็ดกับข้าวอยู่นี่ อย่าได้เถียงกันอยู่เนาะอย่าเลย <laughs> อย่าได้เถียงกันอยู่
ร้านนี้เลย
พี่น้องนะครับมากินนำกันนะครับ แบบบ้านๆนะครับ เอาไฟตรงนี้บ่ติดเนาะติดอีกหลอดหนึ่งพอดี
ติดอีกหลอดหนึ่ง ติดเด็ด ให้มันถามก่อน
ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนครับพี่น้อง ลาบไก่มื้อนี้
แล้วก่อนน้ำก่อน
อากาศสบายๆนะครับหน้าหนาวแล้วครับนี่หนาวของแท้เลยบัดนี้
คือผู้เรือหารถที่จอดบ่มี
ฮะ
ผู้เรือว่าเขาขึ้นไปว่า
เออคนเขาเปิดให้เที่ยวแล้วเด้ เห็นบ่ผาชนะใดนี่
แต่พอได้ฉีดยาได้จะได้ไปเที่ยว
คน แม่นต้องมีสองเข็ม
อืม
ต้องมีใบเหลืองๆจังคนจังได้ไปเที่ยว
ไม่แพ้ไปหมอ
พี่น้องครับอีกสักครู่มาเบิ่งครับ
ผมไปใช้ดอก
กินนำกันนะครับ ครับพี่น้องตอนนี้กำลัง สิเริ่มปรุงนะครับ ลาบไก่นะครับ ไก่บ้านนะครับพี่น้อง มันได้ไก่ย่ำเนาะ ฟึบนี่โอ้ผสมเลือดบ่
แบ่งกัน
ครบเลยมันยึดเลย
ใส่ข้าวคั่ว
โอ้แม่งยังวะ แม่งหน่อยๆอันนี้ต้มบ่นี่
ใส่มะขามอ่อน
แกยังอยู่เหมียว หึ
เหมือนนอนติดไฟอีกหลอดนึง
อันจิตมาเฮ็ดมื้ออื่น
ให้เราเอารถมานำเนี่ย ผู้มันพา
รถรางแป๊ดบ่ติด แป๊ดติดไหนแล้วก็ท้ายสวนให้อยู่ สวนปลูก แตงเกลือ
เอาเทสเนี่ยดีแล้วฮะ ร้านเหยียบผักกาดนะ
อู้ สุดยอดครับพี่น้อง
สูตรโบราณ
เอ้ย
เอา แม่งไหม ยื้อพี่ก็ตำเองมันบ่นี่
ตำเองขวดตำเอง
ตามว่านนี่เอาแล้วกัน
หน้าผมนี่รถเกี่ยวมาได้มันล้ม ลงไปกัน
แบบมีเลือดครับพี่น้อง
หาดาวตัวนี้ ตัวนี้หาดาว
ลาบไก่บ้าน5 ดาว
จงไว้ให้ลงได้
มาจุลินใช้ลิน ลินแล้วเอาแกมาลินแล้ว ว่าอย่างไรวะอย่าง ไปนอนมาเอา มายก ไม่ไปไม่เบื่อยังบุหรี่ในเราวะ คนมาเอาแกมาลิ
ผู้ใด
ทำเนียนนี่แล้วก็ทำงานอยู่
กินในไผ
ทำเนียนแล้วก็ทำของมาได้ เอาแกมา
อ่ะอีกสักครู่มากินแล้วกันครับพี่น้อง
โอ้ยทำเนียน โอ้ เอาเด็กเถิดดีวะโอ้ยของนะ
อันนี้ซุกกับว่านี่
พี่เบิ้ง
บอก ขายของเขา
แซ่บขนาดเลย
ใครดิ คนเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะ โอ้ของอยู่แค่ขางก็สิงอ่ะ
ต้มแซ่บแล้วต้ม อันนี้ก็แจ้วแล้วบ่
เจอนู่น
อันรับสองแบบ ให้กุ๊กมือหนึ่งลงมือมือนี่
ลายตาดอก
เทียบห้างเรือผมตายเนาะ
เอาอีกสักครู่มากินน้ำกันครับพี่น้องครับผมครับ มาแล้วครับพี่น้องต้มไก่บ้านนะครับ ต้มไก่บ้านนะครับเดี๋ยว
ใบมะขามบอน
ต้มไก่บ้านใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง
มีพักกินเนาะ มีไปหาพักพวกคน
มะเขือมันยังลืมซื้อในบ้านเนาะ
นี่ ฟ้าแค่นี้นี่แซ่บ กินกับลาบ
สุดยอด
ผักกวางตัวนี้ มือ
เนี่ย
สุดยอด
หัวกับตีนนำมาทั้งที
แบบสามดาวก็มี
นี่แหละของแซ่บ
สามดาว
นี่สามดาว ใส่ตะจางเขาเบิ่งเนี่ยเอ
บ่แม่น3 ดาวอันนี้5 ดาว
ห้าดาวเลือด
มันสามดาวห้าดาว
โอ้หา
คันติดบ่มาหมด
มา
มาจะหน่อยก็ออกมา
ดึงพักเลยไม่ได้ครบ
เนี่ย
เออแม่นทางอีเลิศมันมีไฟบ่
โอ้มิ้นไปเอาแล้วลุงน้องเพิ่นเด็กโค้งอยู่หั่น
อายม
ไอ้อีเลือดค้างเฮือน
พระอีเลิศค้างเฮือนทำ
กูบ่ถือกันกับพระอีเลือดกูมิ้น
โอ้ยแสบ
มันชามดาว
แก่ความดันแก่นั่น
กินเลยกินเลย
อืม
เจ้าเด้อเต็มตัวอยู่
ออกจากตัวเก่าเดี๋ยว เส้น
บ่ถือกระสร้างหน้ากินต้มไก่อยู่
หาหน่อยเอ้ย มาไปแน่นจ้าไปแต่หาศูนย์เนาะ มันเอายังมาออกจ้ะวะ มึงที่หากับศูนย์
อืม อืม
บ่มีลายอยู่คน
หืม
นะ บวมนี่
นี่บวง เอาคือจะพักกินข้าวเจ้า อืมอืม
มาเขาจ้าโอ้บ่ได้มาบ่ทัน
ครับพี่น้องนะครับ สวัสดีอีกรอบนะครับ
อะไร
ตอนนี้ก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับกินต้มไก่
20 บ่แม่น
พ่อใหญ่แล้วก็ ลาบไก่ให้กินแซ่บแซ่บพี่น้องน้ำมาท่านอาบอยู่ ตื่นแต่เช้าๆ
อืมช่วงนี้แหละ
อร่อย แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง
มันเอาพัฒนาลงมา
เอาตอนนั้นแหละ
พัฒนาออก05
กินข้าวไปนำ
ปกติออกหาศูนย์
รุ่นอัน
ใหม่เอ้ย
รุ่นเลขห้าน้อยไปนำคือตัวละ20 บาท ฮะคุ้มตายังดำอยู่เนี่ย แซ่บบ่แซ่บบ่
เด็ด
พุ่น
แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม กินหลายแซ่บหลาย
บางไปนะมีแต่ไก่ตายกู
ใคร
ฮะ
เนาะ
ไปแล้วมีแต่ไก่ตายแล้วมัน
ไป
ไก่เหรอ
อืม
หาแปดเด้อเฮ้ย เอาหามากูหมดเอาศูนย์ไหนกูก็
เทิงอะกินข้าวเทิงรุ่นห้าน้อยพี่น้องเอ้ย
จะหาซอง กับหาแปด
รุ่นอยู่นี่ตัวละ10 บาทด้วยมันยัง เจอตัวละ10 บาท ซื้อเพราะได้อัน
ชื่อผู้ใดเสียเนาะ
อืม ซื้อเพราะได้เสียซื้อเพราะได้รุ่น มันออกมือละหารอบพุ่น ซื้อนำบ่ได้ดอก
เงินก็เล่าเองมัน
นี่เล่าอีก
วันจันทร์
เล่าอีกได้หมดละ
วันจันทร์พุ่น
วันจันทร์
มื้อวันเสาร์ อืม
แล้วลงนั่งมุ่งก็แบบเฮ้ยแต่ว่าไม่
อืม
เอายงเข้ามา
มาดูข้าง
พักอีกเลย
เข้ามาที่
น้องสาว
อืม แซ่บของเราตัวพักอีเลิศ
มันแกะไปเดินมันตักข้าว
ฮะ
มันตักข้าว
น้ำแข็งเอาน้ำแข็งมาไกลๆ เอามาตั้งนี่ก็ได้
พักอีเลิศพี่น้อง
เดี๋ยวเขาสิเป็นผู้ไปเอาเบียร์มาดอกเจ้าเป็นผู้ลิ้น มาลิ้น
จะเอาตังค์มาสิ
อ่ะพัก เอาให้เรา
อ่ะขอบคุณพี่น้อง
พักอีเลย
พอกันไหมมื้ออื่น มื้อนี้ขอพักผ่อนก่อน ขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝันดีพี่น้องสวัสดีครับ ฝันดีพี่น้อง
มน